เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.กล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกสินค้าและผลิตภัณฑ์ด้านอาหารสัตว์ในลำดับต้นๆของโลก ทั้งกลุ่มอาหารสัตว์เศรษฐกิจและอาหารสัตว์เลี้ยง แนวโน้มการส่งออกอาหารสัตว์ในปี 2567 คาดว่าจะเติบโตเพิ่มสูงขึ้น และเศรษฐกิจไทยขยายตัวรองรับตลาดโลก เพิ่มมูลค่าถึง 3 แสนล้านบาท อว.ได้ควบคุมสินค้าเหล่านั้นให้มีคุณภาพได้มาตรฐานและความปลอดภัย โดยรัฐมนตรีอว.ได้เน้นย้ำให้นำงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรมมาส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารให้ครบวงจร ครอบคลุมทุกกระบวนการผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และมอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวส.ทำการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารสัตว์ โดยเน้นกระบวนการผลิต การประกันคุณภาพของห้องปฏิบัติการ วิเคราะห์ ทดสอบ และการควบคุมคุณภาพของสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ทั้งนี้ให้วสอว.เร่งผลิตวัสดุและพัฒนาห้องปฏิบัติการอ้างอิง พร้อมเครือข่ายทั่วประเทศเพื่อรองรับตลาดโลก เพิ่มมูลค่าถึง 3 แสนล้านบาทให้ได้รับการยอมรับ และเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคทั้งในระดับประเทศและระดับสากล นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวส.กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงอว.ได้ตระหนักถึงการส่งเสริมพัฒนากระบวนการผลิต กระบวนการตรวจวิเคราะห์ทดสอบ และระบบการประกันคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ ตามนโยบายของรัฐมนตรีอว.จึงได้เร่งให้วส.ผลิตวัสดุอ้างอิงตามมาตรฐานสากล สร้างการตรวจสอบกลับเพื่อมั่นใจผลการวัดและควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดด้วยศักยภาพและความเชี่ยวชาญของวส.ที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ ได้เข้าไปมีบทบาทในระบบการประกันคุณภาพส่งเสริมห้องปฏิบัติการทดสอบด้านอาหารสัตว์ทั่วประเทศจำนวนไม่น้อยกว่า 150 ห้องปฏิบัติการให้เข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดระหว่างห้องปฏิบัติการและเร่งผลิตวัสดุพร้อมทั้งพัฒนาห้องปฏิบัติการอ้างอิง ทั้งนี้วสอว.พร้อมสร้างเครือข่ายห้องปฏิบัติการทั่วประเทศโดยการวิเคราะห์หาปริมาณสารและองค์ประกอบหลักต่างๆในอาหารสัตว์จำพวกอาหารเช่นเป็ดไก่ ปลา วัว สุนัข เพื่อประเมินสมรรถนะของห้องปฏิบัติการว่ามีความสามารถในการทดสอบให้ค่าผลการวัดที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ ปัจจุบันวส.สามารถผลิตวัสดุอ้างอิงด้านอาหารสัตว์รายการต่างๆที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน ISO 7034 และ ISO Guide 35 ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน พร้อมกับมีห้องปฏิบัติการนำไปใช้ประโยชน์ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของวิธีทดสอบ การทวนสอบของวิธีทดสอบ การสร้างและพัฒนาห้องปฏิบัติการเครือข่าย และควบคุมคุณภาพของห้องปฏิบัติการไม่น้อยกว่า 379 ห้องปฏิบัติการ โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีการยื่นขอการรับรองการเป็นผู้ผลิตวัสดุอ้างอิงตามมาตรฐานสากลต่อไป เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของห้องปฏิบัติการในภาคอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมบริการอาหารแห่งอนาคต นายแพทย์รุ่งเรืองยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าการผลิตวัสดุอ้างอิงอาหารสัตว์ในประเทศช่วยลดต้นทุนในกระบวนการผลิตประหยัดค่าใช้จ่ายในการนำเข้าวัสดุอ้างอิงจากต่างประเทศและได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของวสอว.เตรียมขยายการผลิตวัสดุอ้างอิงอื่นๆให้ครอบคลุมความต้องการของภาคการผลิตและอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจด้วยการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพและมาตรฐานต่อไป